คุณจอร์จฮะก็จะมีข้าวของเครื่องฝากมีกระเบื้องนะฮะแต่ภาษาเนี่ยเป็นภาษาสเปน ซึ่งภาษาสเปนก็ใช้มากในยุโรปนะแต่เราบางคนไทยเนี่ยเอารูปแล้วกัน
คงไม่คุ้นกับตัวของภาษาเท่าไหร่
ใช่ครับเนี่ยก็จะมีของที่ระลึกเขียนว่าเซโกเวียนะฮะ
ส่วนมากจะเป็น handmade นะ
ครับ
ทำด้วย มือหมดเลย
นะฮะนี่ก็จะเป็น สะพานส่งน้ำใช่ฮะสัญลักษณ์ของเมืองเมืองนี้ ซึ่งได้รับ การลงทะเบียนให้เป็นมรดกโลกด้วยจากยูเนสโกนะครับ
Se habéis llevado ya el padre de mi alma, no me lo devolver. Dice mi compañera.
ท่านผู้ชมครับมาสเปนไม่ควรพลาดนะฮะมาทานอาหารพื้นเมืองของเขานะเราไปหลายๆประเทศหลายพื้นที่ก็มีอาหารพื้นเมืองแตกต่างกันไปนะครับแต่ที่สเปนไม่ควรพลาดเลยคือข้าวผัดสเปน นี่ฮะท่านผู้ชมครับข้าวผัดสเปนฮะสีสันหน้าตานะฮะน่าทานมากนะครับแล้วมีอีกหนึ่งสิ่งนะฮะของที่สเปนเนี่ยที่เป็นของขบเคี้ยวหรือว่าของที่เขาใช้ทานเล่นกันนั่นคือซูโรสเนี่ยด้านนี้ฮะ บ้านเราอาจจะเรียกว่าเป็นปลาท่องโกนะแบบสเปนก็ได้ครับพี่ชิปนะแต่เขาบอกเป็นของทานเล่นที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับอร่อยนะฮะ มาสเปนมาลองทานข้าวผัดสเปน
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหมครับ
ครับผมว่าเทปนี้ท่านคงมีความสุขนะครับ
ครับ
สเปนโปรตุเกสไม่ใช่ประเทศใหม่ฮะแต่เรานำทุกท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตนะสัมผัสศิลปวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะผมมั่นใจว่าท่านจะชอบครับ
ครับ ครับเราวันนี้ทีมงานคุณภาพทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับติดตามชมรายการมากกว่าเที่ยวได้ทุกวันเสาร์นะครับ
ครับ
ทางช่อง 3 SD นะครับ
SD ครับ
ครับ
วันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะครับ
คร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สัวัสดีครับ
บขอบคุณครับ